ท่านรณกรแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับท่านเอ๋ตั้งแต่เกิดมาผมยังรู้เลยว่าสยามคือชื่อเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นไทย แล้วคนพวกนี้ก็อายุเยอะๆกันแล้วไม่รู้เลยหรือครับว่าชื่อเดิมเราชื่ออะไรโอ้ยมันไม่รู้มันก็บอกไทยเพิ่งมีประเทศนี่248524อะไรเนี่ยหลังที่เปลี่ยนชื่อจากสยามอ่ะแล้วผมก็ถามมันนะอ้าว ก็เราชื่อสยามเดิมโอ้ยไม่ใช่หรอกมันเป็นคนละนั่นแล้วเราบอกเอาแล้วร6ท่านแต่งเพลงสยามมานุสติเหรียญร5ก็ยังมีสยามรัฐอยู่ คนละส่วนกันไทยนี่เพิ่งเกิดแม่งปฏิเสธกันอย่างนี้เลยนะคุณรู้ป่ะแล้วมันก็ไม่ฟังอะไรเราหรอกมันก็ ไม่รู้ก็อย่าพูดดีกว่านะมันก็พูดเราแม่งไม่ฟังเว้ย แม่งบ้าไงมันไม่ใช่เราบ้าแม่งบ้าไอ้เหี้ยพวกนี้มันบ้าผมถึงต้องออกมานี่ไง กูเสียเวลาขับรถจากดอนเมืองไปหามึงที่สะพานมัฆวานเพื่อจะพูดกับมึง 2-3 คำแล้วมึงไม่ดูเอกสารที่อะไรกูห่อมาเต็มบ้านเต็มรถเลย ไม่ดู คุณเชื่อท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรมีตัวตนอยู่จริง นั่นมันสมัยชาตินิยม นะสร้างชาติเพื่ออยากให้สร้าง จะสร้างตัวตนก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาแหมมึงเป็นนักวิชาการสยามหรือมึงเป็นเหี้ยอะไรวะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจารย์เทพๆอ่ะ นะผมก็ไปเจออย่างนี้แหละเจอเยอะโหเราอุตส่าห์แม่งขับรถมาจากดอนเมือง ไปหามันไม่ถึง3 นาทีแม่งไล่เราออก ไม่ฟัง หรือว่าเราไปเสียเวลาลงทะเบียนเรียนนะ ผมอยู่ดอนเมืองนะผมไปลงทะเบียนเรียนที่ตลิ่งชันนู้นนะเหมาแท็กซี่ไป500ไปลงทะเบียนเรียนคนนอกที่ศูนย์สิรินธรแถวนั้นแหละผมก็ไปไม่ถูก เหมาแท็กซี่ไป500กว่า ต่อไปให้พวกนี้ดูนะ เพราะว่าเขามีสัมมนาเราก็เดี๋ยวเราเข้าไปมันเกี่ยวกับเราเราจะไป ให้เขาเห็นจะได้ช่วยกันเผยแพร่ เนี่ยก็ไล่ผมกลับมา <laughs> ฉันไม่เชื่อ กูก็เสียเงินค่าลงทะเบียนไปอีกเสียค่ารถกลับอีกปวดหัว บอกแล้วไงเจอมาเยอะโดนมาแยะนะสมชายอ่ะไม่ใช่ไม่พยายามทำเพื่อประเทศไม่ใช่พยายามต่อสู้เพื่อทุกคนนะเพื่อบรรพบุรุษ แม่งไม่มีใครยอมรับเลยนะ ไล่ออกมาตลอด ท่าน พร ชุดาอินฟ้าแสงชาตินิยมผิดตรงไหนพวกที่ไม่รักชาติต่างหากที่น่าขยะแขยงใช่ครับใช่ผมโดนด่าชาตินิยมไอ้พวกชาตินิยม สร้างความเป็นชาตินิยมจริงๆอ่ะไอ้คนที่เขาไม่มีรากเหง้าไม่มีพื้นฐานดั้งเดิมเนี่ย ผมยกตัวอย่างนะ เขาเพิ่งสร้างชาติใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเวียดนามอย่างเงี้ยเขาพยายามสร้างอัตลักษณ์ประเทศของเขานะ ทั้งที่เขาก็รู้อยู่แล้วแหละเขาก็นะก็มาจากสยามนั่นแหละพวกหนึ่ง อย่างท่านเขายังเก็บศพของท่านอะไรอ่ะท่านอะไรนะผมจำไม่ได้ เอาไว้ในโลงแก้วก็ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของเขานะ เห็นไหมเขายังเพิ่งสร้างชาติแต่เราเนี่ยอยู่มาตั้งนานเราไม่เคยใส่ใจในเรื่องของการสอนให้ คนไทยรักชาติรักแผ่นดิน ผมจำไม่ได้แล้วอะไรนะ วีรบุรุษของเขาอะชื่ออะไรสักอย่างเคยมาพักอยู่ที่นครพนมด้วยนะ มาพักที่เมืองไทยเนี่ยตอนสมัยต่อสู้สร้างชาติเขาว่า น่าภูมิใจกับพวกเขานะ แต่บ้านเราเนี่ยกลายเป็นว่ามันมีนักวิชาการอะมา ด้อยค่าชาติตัวเองอะเยอะแยะเลยเต็มบ้านไปหมดเลยที่ผมเจอ แต่ละคนแม่งด้อยค่าชาติสยามทั้งที่เรามีรากเหง้าเรามี มาแต่อดีตอะ เรามีตัวตนเรามีบรรพบุรุษเราไอ้นี่แม่งปัดทิ้งหมดเลย แล้วก็ไปเอาชาติอื่นเข้ามาแล้วก็มานำเสนอ พูดใส่หูแล้วคนไทยถ้าคิดได้ก็คิดคิดได้ก็คิดแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง คิดไม่ได้ก็เชื่อมัน พอเราพูดเข้าไปแม่งหาว่าเราชาตินิยม ชาตินิยมมันดีกว่าอาชาตินิยมเยอะนะ อย่างน้อยกูก็ปกป้องประเทศกูเองอ่ะกูไม่ได้มาเหยียบย่ำด้อยค่าชาติกูนะ สังเกตดูคำก็ว่าไอ้คนเนี่ยแม่งมาสร้างชาตินิยมรัชกาลที่ 4ก็มาสร้างชาตินิยมให้คนไทยอ่ะเกลียดชาติคนอื่นขยะแขยงคนอื่น ไม่ใช่หรอกมึงคิดไปเองแล้วมึงพยายามจะไปบอกคนอื่นที่เห็นต่างกับมึงอ่ะว่าคนอื่นแม่งพยายามจะชาตินิยมนะพวกมึงก็รับฟังคนอื่นมึงไม่เคยรับฟังความจริงคนอื่นเหมือนกัน ก็ที่ผมบอกนี่แหละขอไม่ใช่เขมรมึงก็พยายามจะบิดคนอื่นพอคนอื่นไม่เห็นด้วยก็ไปด่าเขาว่าชาตินิยมชาตินิยมมึงกลับไปคิดใหม่นะ อย่าไปแก่แล้วก็โหลกกันลาแล้วก็พาชาติล่มจมด้อยค่าชาติตัวเอง เสียดายนะ เสียดายชาติไทยที่เก็บคนแบบนี้เอาไว้ไม่ใช่อะไรหรอกนะ แต่สิงหาบอกรัฐบาลไทยควรดูแบบ อย่างจีนผู้นำเขาทวงคืนแผ่นดินที่เคยเป็นของจีนมาก่อนทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นบ้าง ใช่นะ ไม่ให้แยกด้วย ไม่ยอมให้แยกด้วยอะไรอย่างเงี้ย แยกมามีปัญหา ใครเข้ามาก็มีปัญหา เหมือนกันไอ้นี่แม่งจะแบ่งเค้กกันอย่างเดียวเห็นป่ะ ปวดหัว ท่านพรชุดาบอกว่ากองทัพไทยทุกเหล่าปฏิญาณต่อหน้าพระมหากษัตริย์เพื่อชาติศาสนากษัตริย์ไม่ใช่นักการเมืองก็ควรจะปกป้องชาติใช่ครับเห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วย 100% ครับ วันข้างหน้าเนี่ย ผมไม่รู้นะว่า ถ้ากองทัพรู้เรื่องที่ผมรู้เขาจะยอมไหม กองทัพรู้เรื่องที่ก็จะไปยอมให้นักการเมืองไปคุยไหม หรือว่าอย่างสถาบัน พระมหากษัตริย์เรารู้เรื่องนี้รู้ความจริงเรื่องนี้เขาจะยอมให้ไอ้พวกนักการเมืองทำแบบนั้นไหมหรือท่านจะมีคำสั่งอะไรไหมเพราะในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าของประเทศที่แท้จริงท่านจะยอมไหม เราก็ต้องควร เขาเรียกว่ากราบบังคมทูลให้ทราบไหมว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงความเป็นมามันยังไงความสำคัญของ ดินแดนของเราเป็นยังไงจะแบ่งเค้กไปทำไมนะ จริงอยู่ว่าข้างล่างมันมี แล้วมันควรเป็นของมันไหม หรือว่ามันเป็นควรของเราเป็นควรจะเป็นของเราเพราะอะไรเหตุผลมีไหม เราควรต้องคุยกันแล้วนะ ฉัตร5ชั้นนะผมอย่าลืมว่าผม พูดถึงฉัตร5ชั้นนะเราไม่ได้ยก ประเทศมันให้ไปนะไม่ได้ยกให้มันเป็นประเทศใหม่นะ ผมถึงเน้นย้ำคำพวกนี้ไงอ๋อแล้วก็อ๋อนายโฮจิมินห์ใช่โฮจิมินห์ท่านโฮจิมินห์เขาก็ยังไปใส่โลงแก้วแล้วก็มี ประชาชนเขาเข้าไปเคารพศพตลอดเวลานะเป็นผู้นำของเขา ก่อนหน้านั้น นะ ท่านโฮจิมินห์มาพักอยู่ที่ นครพนมมีบ้านพักโฮจิมินห์อยู่ เราดูแลไม่ว่าใครจะหนีจาก จุดไหนหนีการเมืองก็มาหลบอยู่ชายแดนตะเข็บบ้านเราเนี่ยนะ เราก็ให้ที่พักที่อาศัยมาโดยตลอด แล้วก็ ส่วนเรื่องอะไรอ่ะเรื่องเมื่อกี้พูดลืมไปแล้ว เรื่องของ อารยธรรมนั่นแหละนะเราจะสามารถนำพิสูจน์ได้เพราะว่ามันมีหลักฐานที่ บรรพบุรุษเราเป็นคนสร้างเอาไว้แล้วก็เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยพวกเพื่อนๆบอกผมบอกเพื่อนๆได้เลยว่าตัวอักษรไทยไทยจริงๆนะไทยจริงๆผมเจอแล้วที่โนนวัดหนึ่งแล้ว ถ้าเขาพิสูจน์ได้ 4,000 ปีตัวอักษรไทยมันอยู่ที่นั่นตั้ง 4,000 ปีแล้ว ถือว่าในอนาคตถ้าจะขุดเจอเป็น 60,000 ปีแล้วถ้าตัวอักษรไทยมันอยู่ตรงนั้นมันก็ 60,000 ปีแล้ว แสดงว่า สยามประเทศไม่ได้เพิ่งเกิดนะ เราไม่ได้เพิ่งเกิด เรามีตัวอักษรใช้ที่เราไปบอกเราไป1826อะว่าตัวอักษรไทยเกิด1826แล้วเราไปยึด1826ตอนนี้คุณยึดได้เลย 4,000 ปี ผมเอาหัวเป็นประกัน ถ้าผมนำพิสูจน์ไม่ได้นะ ตัดหัวไปเลยหรือไม่งั้นก็ นำเข้าพรบอันเป็นเท็จนะ แต่ถ้าผมนำพิสูจน์ได้ประเทศสยามยิ่งใหญ่พอนะที่ยากจะให้ใครมาทำลายได้โดยง่ายไม่ว่าจากภายในหรือภายนอกมันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งออกมาปกป้อง แล้วก็รู้ความจริงเรื่องพวกนี้นะ ก็ฝากทุกๆท่าน ฟังแล้วก็ขอให้เกิด ความรักชาติ ศาสน์กษัตริย์ แล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก่อนที่เราจะเสียอะไรมากไปกว่านี้ นะท่านขุนพัฒน์บอกการสร้างเมืองสร้างอารยธรรมต้องใช้ช่างหลวงสร้างออกแบบคนงาน ส่วนคนงานให้แยกออกถูกต้องทำตามคำสั่งแต่ว่าคนออกแบบแล้วก็คน สร้างเนี่ยมันต้องมาจาก ช่างสยามช่างหลวงใช่เขาจะมีวิธี ออกแบบของเขานะ และบังเอิญเราก็รู้ซะด้วยนะ ท่านสิงหาอารยธรรมสยามประเทศทำไมนะ คุยกันไปนะคุยได้ผมว่าคุยได้ แล้วเพื่อนๆที่เรียนรู้ไปแล้วเขาก็คุยได้สมทบได้เห็นไหม เราไม่ใช่ว่าตาสีตาสานั่งฟังแล้วก็น้ำลายยืดรอฟังไอ้ของคือเขมรของคือเขมรอารยธรรมเขมรเขมร เราคิดเป็นแล้วนะคนไทยไม่โง่หรอกถ้าเขารู้เพียงแต่ที่ผ่านมาเขาไม่รู้จะคิดยังไงเขาก็เลยหาทางออกไม่ได้ แต่วันนี้เขามีทางออกแล้วนะเขาไม่โง่หรอกมึงอย่าพยายามจะบิดเบือนเลยมึงอะไม่รอดนะไอ้พวกนักประวัติศาสตร์ชาติไทยที่บิดเบือนอมกล้วยเขมร มึงไม่รอดแล้วนะ อารยธรรมสยามประเทศมีรูปแบบเฉพาะมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองยากที่จะลอกเลียนแบบครับเขมรสร้าง ตามยังออกมาเป็นตัวตลกมันทำไม่ได้หรอกมันขาดสัดส่วนบังคับพิมพ์นะ ขาดสัดส่วนบังคับพิมพ์ไม่รู้มันไม่ได้เป็นช่างมาก่อน นะมันไม่ได้อยู่ในสายเลือด บางทีเนี่ยสายเลือดเนี่ยมันถูกถ่ายทอดทาง DNA นะผมจะบอกว่าอย่างนั้นแหละความอ่อนช้อยความอะไรเงี้ยเราบอกว่าเราถูกเรียนรู้มาตั้งแต่แรกแล้วไม่ว่าเราจะเขียนลวดลายลายกนกลายอะไรของเรานั่นนะเราจะเขียนได้สวยนะ คนไทยมันมีอยู่ในสายเลือดแล้วเพียงแต่ว่า มันจะดึง DNA ตัวนั้นนะออกมาได้ไหม อย่างที่ฝรั่งเขาค้นพบว่าไอ้พ่อแม่ที่เล่น Extreme อะไรนะไอ้พวกหวาดเสียววิดวายอะไรนะ มันจะมี DNA ตัวหนึ่งเกี่ยวกับไอ้เนี่ยความตื่นเต้นเร้าใจอะไรเนี่ยแล้วมันถ่ายทอดไปยังลูกลูกมันได้ DNA ตัวนี้มาด้วยนะ ก็คงเหมือนบ้านเราที่เป็นนักกีฬาพ่อแม่เป็นนักกีฬาลูกก็ได้ DNA ของนักกีฬาไปด้วยเช่นกัน เขมรรำไหว้ครูมวยไทย ก็ไม่เหมือนมันไม่เหมือนหรอกไม่อยู่ในสายเลือดให้มันสร้างอารยธรรมโบราณขึ้นมามันก็ไม่เหมือนหรอก เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในสายเลือด เราอยู่ในสายเลือดเรามีความเป็นไทยอยู่ในสายเลือด เราสืบทอดต่อเนื่อง มานานนะเราอย่าให้ใครบางคนหรือว่าไอ้กลุ่มบางคนที่จะมาแซะมา เขาเรียกว่าอะไรมาล้มล้างไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมสถาบันหรืออะไรก็ดีผมอยากให้ทุกคนช่วยปกป้องเอาไว้นะ ก็คืนนี้ก็โอเค รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆสมชายนะสาครขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ถ้ามันมีอะไรที่ประหลาดเดี๋ยวผมจะแจ้งให้อีกทีนึง คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ